สวัสดีครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีการ Ghost Windows ของเรานะครับ เพื่อที่จะเก็บไฟล์ Windows ปัจจุบันของเราในไดรฟ์ D นะครับ คือตัวนี้เราป้องกันว่า เมื่อ Windows ของเราบูตไม่ขึ้นหรือWindows ในไดรฟ์ C ของเราเกิดการเสียหายครับ เราสามารถที่จะ Ghost กลับได้ นะครับ คือลำดับแรกนี้เราต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับ เช่น แฟลชไดรฟ์หรือ Handy Drive นะครับ ขนาด ก็ของผมนี่ใช้ 32 GB นะครับ ตัวนี้เราต้องติดตั้ง WinPE ก่อนหรือ WinPE นะครับ เข้าใน แฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เสียบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการรีสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ รีสตาร์ท Windows ปัจจุบันของเรานะครับ โอเคนะครับ รีสตาร์ทเสร็จแล้วนะครับ เราต้อง ไปตั้งค่า ใน BIOS เพื่อที่จะให้ เครื่องโน้ตบุ๊กของเรานี้ บูตจากแฟลชไดรฟ์นะครับ อันนี้เข้า BIOS แล้วนะครับ เราก็ กดเลื่อนเลยนะครับ ไปที่คำว่า boot นะครับ บูตเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ตัวนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร เราไป เปลี่ยนเฉพาะหน้าตัวนี้นะครับ ให้ตัวแรกนี้ให้คืนคำว่า Kingston นะครับ คือแฟลชไดรฟ์ของผมชื่อ Kingston นะครับ ยี่ห้อ Kingston นะครับ กด F5 ครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ลำดับที่ 2 คือ ให้บูตจาก ฮาร์ดดิสก์นะครับ นี่ Kingston นะครับ แล้วก็บูตจาก ฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ กดที่ปุ่มข้างๆนะครับ ให้เลื่อนคำว่า exec นะครับ แล้วก็กดตัวแรกเลยนะครับ exec saving change นะครับ กดตัวนี้เลยนะครับ กด enter ครับปุ๊บ แล้วก็กด yes นะครับ ก็กด ที่แป้นพิมพ์ของเรานะครับ ESC นะครับ กดตัวนี้นะครับ ให้ขึ้นลักษณะนี้นะครับ เมื่อขึ้นลักษณะนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการกดตัวนี้เลยนะครับ USB HDD นะครับ แล้วก็ Kingston Data Traveler นะครับ Duo นะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ WinPE หรือ WinPE ของเรานะครับ ก็โอเคนะครับ เข้า WinPE เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ เข้าใน WinPE ของเราแล้วนะครับ เราก็ทำการกดที่ตัวนี้เลยนะครับ Start นะครับ แล้วก็ไปที่โปรแกรม WinPE นะครับ ตัวนี้แล้วก็ไปที่ตัวนี้ครับ Backup and Restore นะครับ แล้วก็ไปหาคำว่าตัวนี้เลยครับ Symantec นะครับ Ghost นะครับ กดตัวนี้ กดตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นลักษณะหน้าต่างนี้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ กดโอเคเสร็จแล้วนะครับ เราไปเลือกที่ local นะครับ แล้วก็ partition นะครับ เราไม่เอา disk นะครับ disk คือทั้งหมดเลย partition คือเราแบ่ง partition ได้ C ได้ E นะครับ ได้ D อะไรประมาณนี้นะครับ partition นะครับ to image นะครับ เพื่อที่จะเก็บ Windows ของที่เราใช้อยู่นะครับ ถ้า from image นะครับ เราโค้ดจาก ไฟล์ image มา ในเครื่องของเรานะครับ ทีนี้ผมจะทำการเก็บ Windows ที่เราใช้ใน ที่เราใช้ปัจจุบันอยู่นะครับคือก็กดคำว่าเอาใหม่ครับ local partition to image นะครับ เราเก็บไฟล์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่ามี hard disk แล้วก็ USB นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็ OS นะครับ ตัวนี้เรากดตัวนี้นะครับ กดตัวนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ กดตัวบนเลยนะครับ hard disk นะครับ โอเคนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ ก็เราจะเอาเฉพาะ drive C นะครับ primary drive C นะครับ primary drive C นี้เราจะเก็บตัวนี้แล้วนะครับ คือเราจะเก็บกดที่นี่หนึ่งครั้งนะครับ ให้เป็นแถบลักษณะนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ทีนี้เราจะไปเก็บไฟล์ Ghost ของเราที่ไหนครับ เราก็ไปเลือกเลยครับ ให้เลือกได้ดีเลยนะโฟลเดอร์เราตั้งแล้วนะครับ ชื่อ 10 นะครับ กดตัวนี้ แล้วก็ตั้งชื่อ 10 ก็แล้วกัน โอเคนะครับ แล้วก็เซฟนะครับ เซฟเสร็จแล้วนะครับไฟล์นะครับ แบบ fast นะครับ กดตัวนี้เลยนะครับ แล้วกดคำว่า yes นะครับ แล้วก็รอนะครับ จนกว่าจะ โหลดไฟล์ทั้งหมด เข้าในเครื่อง หรือไดดีของเรานะครับ